เอาไปได้เราก็จะเก็บไปเลย เพราะว่า เห็นรอยคนมาเก็บไปแล้วนะจ๊ะ ที่ทางไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจอกับป้าญ่า Tanya Diary's Life ในป่าเช่นเคยนะคะ วันนี้จะไปเยี่ยมพ่อปู่แม่ย่าแต่ว่ามันมันผ่านป่าพอดีค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆแวะมาดูว่ามันมีเห็ดอะไรให้เราเก็บบ้าง เห็ดหูหนูกำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขายังไม่โตค่ะทุกคน นี่ค่ะกำลังขึ้นกำลังขึ้นนะคะ นี่ เห็ดหูหนูนะคะกำลังขึ้น ขอนเก่าขอนเดิมของเราค่ะ โอ้ขออภัย เนี่ยค่ะกำลังขึ้น ยังเก็บไม่ได้จ้ะไว้ก่อน ดูเห็ดหมอกจ้ะ เห็ดหมอกค่ะทุกคนดอกใหญ่มาก นี่มือของพี่ย่าค่ะ แล้วดูดอกเห็ดจ้ะ ทุกคน เห็ดนางรมกำลังขึ้นนะคะ ดูค่ะ อุ้ยสวยจัง อุ้ยทุกคน ทุกคนดูนี่ นู่น โอ้ว้าว ดูจ้ะ เราจะเก็บอันอันที่มันเก็บได้นะทุกคน นั่นนู่นนู่นนู่นยาวเต็มขอนไปนู่นเลยทุกคน นู่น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 ตามมือพี่ย่าเลยนะ นู่นค่ะ เห็ดนางรม เห็ดนางรมค่ะทุกคน ยาวไปนู่นเลยจ้ะ พี่ย่าจะพาเก็บอันนี้เลย อันนี้นี่คือเก็บได้จ้ะ นี่ สวยกำลังกินกำลังกิน นี่ ดูงามมากกำลังขึ้นนะคะทุกคนนี่ดู นี่จ้ะตรงนี้มีคนมาตัดไปแล้วเนี่ยเห็นรอยตัดของเขาเลย นู่นค่ะเขาตัดไปแล้วแสดงว่ามีคนรู้ว่าตรงนี้มีเห็ดค่ะทุกคน นู่นน่ะ ถ้างั้นเราจะ เราจะเก็บไปเลยนะคะ เราจะเก็บไปอันที่เราเก็บได้นะ อันไหนที่มันพอไปได้เราก็จะเก็บไปเลย เพราะว่า เห็นรอยคนมาเก็บไปแล้วเนี่ยจ้ะไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่รู้ว่ามันมีเห็ดอยู่ตรงนี้ คนอื่นเขาก็รู้เหมือนกัน อันไหนที่พอได้เราก็จะเก็บไปเลยจ้ะ สวย อันนี้เป็นป่าที่ทางไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะ ไม่ใช่ป่าแถวบ้านเรา เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเราจะได้มามีโอกาสมาอีกเมื่อไหร่นะ โอ้โห แต่เยอะมากทุกคน แล้วดูนี่กำลังโต อู้สะออน พวกนี้โดนมือเขาไปแล้ว เขามาตัดไปแล้ว ไม่โตแน่นอน รู้เลย ตรงนั้นก็เอาไว้ก่อนจ้ะ เขาถมไว้เราก็ถมไว้เหมือนกัน บรรยากาศป่าค่ะ อากาศวันนี้อยู่ที่แปดองศา เห็ดชนิดนี้พี่ย่าไม่รู้จักนะทุกคน เพราะนั้น ใครรู้จักเม้นบอกพี่ย่าทีนะ ทุกคน ทุกๆปีนะคะ ในป่าเนี่ย เขาจะเอาตัวตุ๊กตุนตุ๊กตามาห้อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆมาเก็บค่ะทุกคน คริสต์มาสเป็นของขวัญให้เด็กๆ ใครเจอก่อนคนนั้นก็เก็บไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบริจาคนะคะ เอาจะมาห้อยไว้ทุกปีค่ะทุกคน ไม่ต้องหลอนนะคะ <laughs> เป็นประเพณีของเขาค่ะ ห้อยไว้ให้เด็กๆเก็บกัน ก็ถือว่ามาทัวร์ป่าสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันกับป้าย่านะคะ ทุกคนวันนี้เนาะไม่รู้ว่าเห็ดอะไรค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมอะไรยังไง แต่เต็มป่าเลยค่ะ เกิดอยู่เต็มเลย แปลกๆ นี่ยังสดอยู่เลยนะ น้องเขายังไม่ออกนะทุกคน เขายังดอกเล็กกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังขึ้น ดอกเด้งๆดึงๆนะทุกคน ทุกคนค่ะ เห็ดนางรมที่กำลังจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ มันอากาศวันนี้แปดองศาก็จริงแต่ตอนนี้ป๋ามิกบอกว่าไม่ใช่แปดองศาแล้วนะ มันลดลงมาเหลือสี่องศา พี่ยาก็โอเคนะ แต่พอเราเดินไปเดินมาเดี๋ยวตาก็สอดใส่หาเห็ดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเห็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่พี่ยาก็บ่ยั่นนะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ เยอะเลย เนาะอันนี้มันเป็นเห็ดเหลือง เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ เห็ดหูหนูเหลืองค่ะ กินได้นะคะ แต่ไม่อร่อยค่ะ นี่ โอ้ เย็นมาก เย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชมคุณ คือตอนนี้พี่ย่าจะพาไปดูเห็ดหูหนูนะคะ ไปดูเห็ดหูหนูว่า มันออกมาหรือยัง แต่เท่าที่เห็นคือออกมาเยอะแล้ว แต่ว่ายังเล็กอยู่ ยังเก็บไม่ได้จ้าเสร็จแล้วนะคะ ฝีมือพี่รัตนะคะ วันนี้ ผัดเห็ดที่เราเก็บมานะคะ ใส่หน่อไม้แล้วก็หมูสับเนาะ สูตรของพี่รัตเขาใส่อะไรบ้างพี่ย่าก็ไม่รู้นะคะทุกคนก็ดูเอาตามนี้แล้วกันนะ
แต่ฉันใส่ไปมั่วๆแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะผัดเห็ดของเรา นะกินใช่ไหม เดี๋ยวดูชัดๆใต้แสงไฟ นี่จ้า
โอ้ลืมหุงข้าวคีนัวให้กินนะวันนี้
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไว้วันหลัง